อิติปิโสเก้าห้องคือคุณเก้าประการของพระพุทธเจ้า ห้องที่หนึ่งคืออะระหัง บทนี้ใช้ด้านกันไฟทั้งปวง ห้องที่สองสัมมาสัมพุทโธ บทนี้ใช้เป็นตบะเดชเสริมสร้างสง่าราศี ห้องที่สามวิชชาจรณสัมปันโน บทนี้ใช้ด้านโภคทรัพย์โชคลาภ ห้องที่สี่สุขโต บทนี้ใช้ในด้านการเดินทาง ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ห้องที่ห้าโลกวิทู บทนี้ใช้ภาวนาเมื่อเข้าป่าหรือที่มืด ห้องที่หก อนุตตโลปุริสธรรมสารถิ บทนี้ใช้ทางมหาอำนาจ ห้องที่เจ็ด สัทธาเทวมนุสสานัง บทนี้ใช้ในทางเมตตามหานิยม ห้องที่แปด พุทโธ บทนี้ใช้ภาวนาอารมณ์ทำให้ไม่ตกต่ำอับจน ห้องที่เก้า ภควาติ บทนี้ใช้ในทางป้องกันภัยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ อมนุษย์ อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ป้องกันการประทุษร้ายเหล่านั้นได้ทั้งสิ้นแล ทั้งหมดนี้ย่อลงมาก็คือ อสังวิสุโลปุสะภุพะ คุณเก้าประการของพระพุทธเจ้า มหายันอิติปิโสเก้าห้องขนาดเมตรคูณเมตร บรรจุดวงชะตาได้ห้าดวง จะเป็นคนในครอบครัวหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ เพื่อที่จะหนุนดวง เสริมบารมี และลดข้อขัดแย้งในองค์กร